สวัสดีค่ะ ได้เวลาของนาทีบันเทิงแล้ว วันนี้ขอเริ่มต้นเอาใจแฟนคลับของหนุ่มตรีภรภัทรค่ะ ด้วยการเอาข่าวดีมาบอกว่าเขากำลังจะมีละครเรื่องใหม่แล้วละค่ะ
กำลังซุ่มฟิตหุ่นอย่างหนักเพื่อคืนกำไรให้กับแฟนๆในละครเรื่องใหม่สำหรับตรีภรภัทรเจ้าตัวตั้งใจกับผลงานครั้งนี้มาก เพราะนอกจากจะต้องโชว์ body สุด firm แล้ว ยังเป็นการพลิก character ครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
ช่วงนี้มีโปรเจกต์หรือว่ามีละครที่ต้องใช้หุ่นครับ ก็เลยต้องฟิตเป็นพิเศษครับ เรื่องนี้จะได้เห็นความแปลกใหม่ของตรีด้วย character ด้วยด้วยหุ่นด้วยด้วยลีลาวิธีการแสดงด้วยครับนางเอกก็เป็นเพื่อนในช่องไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน ตื่นเต้นครับ แล้วก็เป็นอะไรที่เคมีลงตัวด้วยครับ มีทุกรสให้ทุกคนได้ติดตามและรับชมแน่นอนครับ
อยากชมกันแล้วใช่ไหมคะ อดใจรอไม่นานได้ชมผลงานของหนุ่มตรีแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้มาต่อกันที่ละครวันทองเมื่อคืนที่ผ่านมา เรียกว่าถูกอกถูกใจคุณผู้ชมกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะ กับการได้เห็นขุนแผนและวันทองฉบับแปลงกายค่ะ
ทำเอาแฟนละครวันทองเซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นเผือกพงศธรและต้นหอมศกุนตลาปรากฏตัวในบทขุนแผนและวันทองตอนแปลงกาย ป้องณวัฒน์เผยเบื้องหลังการถ่ายทำว่าเกือบหลุดคำทุกทีที่ต้องเข้าฉากกับสาวอารมณ์ดีอย่างต้นหอมค่ะ
เขาตลกจริงๆแล้วดูตัวจริงเขาก็ตลกครับน่ารักจะต้องกลั้นขำกันมากกว่า คือรู้จักกันมานานครับแล้วก็แบบเห็นว่าเวลาเขาทำหน้าแอปทำเป็นหน้าซีเรียสทำเป็นแบบ จริงจังมันแบบเรารู้ว่าไม่ใช่ตัวเขาอะไรเงี้ยมันก็ตลกดีเวลามองตาแล้วก็ เหรอ <laughs> ห้ามพลาดช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ comedy เบาๆ
ต้นหอมและเผือกจะมาสร้างความสนุกสนานขนาดไหนติดตามกันต่อวันจันทร์และอังคารหน้าเวลา 20:15 น.นะคะ ส่วนคืนนี้ค่ะต้องติดตามกันต่อกับความเข้มข้นของละครเรื่องเลห์ลวงที่ปุ๊กลุกฝนทิพย์อินมากกับฉากที่เห็นแฟนมีอะไรกับคนอื่นเพราะอะไรไปฟังค่ะ
ในละครเลห์ลวงปุ๊กลุกฝนทิพย์ถ่ายทอดอารมณ์โกรธที่ได้รู้ว่าคนรักนอกใจได้เป็นอย่างดี เพราะในชีวิตจริงเธอเคยเจ็บปวดจากการโดนแย่งแฟนมาแล้วนั่นเองค่ะ
มันมีหลาย ๆ part ในตัวละครตัวนี้ที่มันเหมือนลิงก์กับเราอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะสนุกที่แบบ ชีวิตจริงที่ไม่เคยมีใครเห็นในมุมมองที่เราแบบว่าเฮ้ย เคยโดนหักอก เคยโดนผู้หญิงคนหนึ่งแย่งแฟนเราอะวันนี้เรามาได้ถ่ายทอดใน part ตัวละครแล้วเรารู้สึกแบบ แกต้องโดนอย่างนี้แหละ ซึ่งชีวิตจริงไม่ได้ทำ
คืนนี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าเราจะได้เห็นการฟาดฟันกันของเชียร์ที่คำพรกับปุ๊กลุกฝนทิพย์ในละครเลห์ลวง 20:30 น.ส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วใบเตยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ